สวัสดีครับ ชาตรีนาโนครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำอ่อมไก่ ใส่ผักต่างๆนะครับ สำหรับส่วนผสมหลักๆเลยนะครับ ก็จะมี ไก่ครับ ไก่นี้คือผมใช้ส่วนอกนะครับ เพราะผมชอบเนื้อไก่เป็นพิเศษ แล้วก็จะมี ผักครับ ก็เป็นผักชีต้นหอมประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีข้าวเบือ ก็คือข้าวเหนียวนำไปแช่น้ำ จากนั้น ประมาณ สามสิบ นาทีก็เอาขึ้นมา ไม่ตำก็ใช้เครื่องปั่นนะครับ ก็จะได้เป็นข้าวเบือแบบนี้ อ่า จากนั้นก็เป็นผัก เป็นมะเขือ เป็นฟัก เป็นผักกาด แล้วก็ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องแกง ผมก็จะนำ ตะไคร้ ต้นหอมไม่ใช่สิต้นหอม หอมแดง กระเทียม แล้วก็พริกแห้ง นำไป ปั่นรวมกันนะครับ เป็น เป็นพริกแกงนะครับสำหรับ ทำการคั่ว ต่อมาก็เป็น พริกสด แล้วก็ ใบมะกรูดครับ สำหรับส่วนผสมอื่นๆนะครับ อยู่ด้านล่างเลยนะครับผม สามารถกดดูได้เลย เราก็จะไปเริ่มกันเลยนะครับ เราก็จะมาเริ่มทำอ่อมไก่กันเลยนะครับ ผมก็จะใส่นะครับ เครื่องแกงที่เรา นำไปปั่นครับลงไป พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ ครับ จากนั้นนะครับ ก็ ใส่นะครับ เนื้อส่วนอกไก่ลงไปนะครับ ผมใช้ส่วนอกนะครับ แต่ถ้าใครชอบแบบว่า นัวกว่านี้ ก็ไปใช้พวก ขา <coughs> พวกโครงก็ได้นะครับ มันจะมีกระดูกด้วย มันจะ นัวๆกระดูก มันก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่ง โอเค ก็จะคั่วไปนะครับ โอเค ให้มะกรูด คั่วไปเรื่อยนะครับ ให้ไก่แบบว่ามันสุกนิดนึงเนาะ ให้แห้งๆ เมื่อเรา คั่วไปนะครับ ได้กลิ่นไหม้แล้วนะครับ เราก็ ใส่น้ำนิดนึง มันไหม้ โอเค ใส่ผักครับ ก้านผักกาดแล้วก็ ฟัก แล้วก็ใส่ ก้านของ ตะไคร้อะครับลงไป จากนั้นนะครับก็ปรุงรสนะครับ ผงปรุงรสครับ ปลาร้า <coughs> ชูรส เกลือ น้ำปลา เร่งไฟครับ คั่วครับ หอมมาก คือพยายามนะครับ ถ้าใครชอบรสชาติแบบไหนก็ทำแบบที่ตัวเองชอบนั่นแหละครับแต่สำหรับผมเองผมชอบแบบนัวๆครับ ผมก็ชอบใส่ปลาร้าเยอะๆหน่อยเพราะผมชอบปลาร้า แล้วก็จะออกแบบว่านัวๆก็คือเกือบเค็มแต่มันไม่เค็ม ประมาณนี้ มันต้องจัดจ้าน โอเค ผัดไป ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้แบบว่ากระทะมัน แบบว่าเกรียมๆนิดนึงอย่างเงี้ยครับ โอเค ถ้าแบบว่ามันแบบว่าติดกระทะนะครับมันจะได้กลิ่นหอมมากแล้วก็เนี่ยทำให้เราอร่อยมากแล้วก็เจริญอาหารมากเลยนะครับ โอเคผัดไปเรื่อย โอเคจากนั้นนะครับเราก็เติมน้ำลงไป พอประมาณนะครับ ชอบเยอะก็เติมเยอะครับชอบน้อยก็เติมน้อยเพราะว่าบางทีมันก็ บางคนอาจจะชอบซดน้ำอย่างเงี้ย ก็เติมลงไปเยอะหน่อย แล้วก็ไปก็ข้าวเบื่อครับ โอเค ใครชอบแบบว่า ให้มันแบบว่าเร็ว แบบน้ำข้นๆอย่างเงี้ยก็ใส่ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ แล้วแต่คนเนาะบางคนก็ชอบใส่ข้าวคั่ว โอเค รอให้น้ำเดือดนะครับ เมื่อน้ำของเราเดือดแล้วนะครับ ฟักมันจะเปื่อยดีแล้วเราก็ จะใส่นะครับ มะเขือลงไป โอเค แล้วก็ใส่ โคนต้นหอมลงไปครับ ผักกาด เดี๋ยวให้เขาสุกอีกนิดนึงเนาะ ต้มประมาณสัก สองถึงสามนาทีครับ ให้ผักสุกก่อนนะครับ ต้มไปครับ โอเค เมื่อทุกอย่างน่าจะสุกได้ที่แล้วนะครับ ก็จะใส่ พริกสดลงไปครับ ส่วนมะเขือนะครับ ก็ถ้าไม่อยากเป็นดำนะครับ ก็ ใส่ตอนท้ายแล้วก็แช่น้ำเกลือก่อนครับ จากนั้นก็ใส่ ผักชีลาว ต้นหอมลงไป เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ